สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคเนาะ ยังยังไม่มา
บุสบุส
ไม่เป็นไรปกติ
อ้าวไม่ใช่ โอ้สร้อย
อ่าสวัสดีค่ะโอเคเริ่มค่ะเริ่มไหม เริ่มค่ะ ค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บผมกิตจาก Love Sick สองยี่สี่ครับผม
ผมภพจาก Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ครับ
เฮ้ย Love อ๋อสองถูกเขาถูกแล้วครับ
ได้แนะนำก่อน เริ่มตัวก่อนถูกต้องเออถูกต้องถูกต้องอ่ะมาร่วมงานวันนี้ค่ะพูดถึงงานนี้นิดนึง
ถูกถูกใช่ถูกต้องแล้วฮะ ใช่ก็ ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เราสองคนได้มีโอกาสมาร่วมเปิดตัว ของบูธ Component นะฮะก็ถือว่าเป็นได้มาพบเจอแฟนคลับ แล้วก็เหมือนทาง Component เนี่ยก็แบบเชิญเรามา ร่วมงานในวันนี้ก็ถือว่าเป็น
เป็นเป็น first flagship store ของ
ใช่ ด้วยความที่เป็นงาน First Flagship Store เนี่ย ก็เป็นงานครั้งแรกของพวกเราเนาะที่มางานแบบนี้ ก็อยากขอบคุณทั้ง Component แล้วก็พารากอนมากครับที่ให้โอกาสพวกเรา แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาให้กำลังใจเราในวันนี้ครับ
ก็เหมือนเราก็ได้มีโอกาสมาดูบูธของเขาด้วยถือว่าสวยงามมากเลยครับ
อ่าอ่ะพูดถึงลุคของเราวันนี้หน่อยสิกับเสื้อผ้าของคุณ
อืม
เอออันนี้ TikTok
อ่า เออ ก็ของผมก็จะเป็นจริงๆเราสองคนก็จะเป็นเหมือนเสื้อสเวตเตอร์ครับใช่แต่ก็จะเป็นคนละสีกันเฉยๆตัวผมจะเป็นแบบสีน้ำเงินเข้มหรือสีนาวีไหมตอนนี้
นาวีอ่า
ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีเทาครับผมใช่ตัวกางเกงยีนก็จะเป็นกางเกงยีนของ
สีเทาครับ
Component เลยเฮ้ยแต่ของผมนี่
เออโชว์หน่อยมา
ต้องโชว์แล้วมันเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ย
นี่
เห็นไหม
ยากละ ยากละ
ใช่ครับมันไม่ใช่กระเป๋าข้างนะจะเป็นกระเป๋าด้านหน้า
เออ
แล้วเวลาเวลาเวลาสมมติปุ๊บ
เนี่ยผมแบบผมแบบกลายเป็นกระเป๋าอย่างนี้ผมชอบเลยแบบมือผมอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลาผม่ล้วงติดมือเลย
นี
ใช่ฮะ
ก็คือเดี๋ยวใส่กลับบ้านเลย
ใช่ครับ
อ่ะพี่พบหรอ
ซึ่งคือ Component อะผมใส่บ่อยตลอดเหมือนเมื่อกี้ฮะก่อนมาผมก็ใส่กางเกงตัว Component มา แต่ว่าคนละคนละคอลเลกชัน ซึ่งตัวนี้ก็ใส่สบายเหมือนเดิมฮะกางเกง Component ผมรู้สึกว่ามันเป็น baggy ซึ่ง สมัยนี้ผมรู้สึกว่าเด็กเด็ก gen ผมใส่กันเยอะก็ ชิวๆฮะชิวๆใช่แล้วก็ช่วงนี้หน้าหนาวครับ ก็เลยใส่มีแขนยาวมากันหนาว
เราสองคนยังหนาวอยู่เหรอ
ก็ ในพารากอนไม่ค่อยหนาวแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> แต่ว่า
ถือว่าเขาปรับแอร์เย็นสบายฮะอุ่นกำลังอุ่นกำลังดีพอใส่เสื้อแขนยาวใช่ฮะ
อืม ใช่ อ่ะ
โอเคเอางั้นฝากให้แบบว่าแฟนๆมาแบบว่าช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้มาดูกันได้
อ่าได้ครับก็ฝากแฟนทุกคนนะครับมาช้อปปิ้งกับบูธอะไรนะครับผม
Component Flag First Flagship Store ครับ
ใช่ครับก็เป็นบูธที่เปิดตัวใหม่นะครับก็ไปดูไปจับไปใช้ไปสอยของ Component ได้นะครับก็มีเสื้อผ้าสวยๆมากมายเลยแล้วก็มีเสื้อผ้า ใช่ไหมเสื้อผ้าใช้สอยเฮ้ยโทษทีครับผมไม่เก่งภาษาเท่าไหร่ครับผมแต่ก็อย่าลืมไป นะฮะผมจะไปใช้สอยอีกแล้ว อย่าลืมอย่าแวะไปอ่ะง่ายคือก็อย่าลืมมาแวะชมสินค้าได้ใช่ครับผมก็มีแบบเสื้อผ้าสวยๆมากมายเลยแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่คอมใช่
Collab
Component เนี่ย collab กับ Love Sick นะครับผมใช่ครับ
มีสี่ลายนะฮะ มีสี่ลาย
อ่ะ Love Sick เนาะ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
Love Sick ก็เดี๋ยววันเสาร์นี้ ใช่วันเสาร์นี้ใครที่มีตั๋วนะครับ ก็รอเจอกันได้ในงาน Final Episode ส่วนคนที่รอดูวันอาทิตย์ก็จะได้ดูละว่า Love Sick ในเวอร์ชั่นของพวกเราเนี่ย
จะจบยังไงใช่ครับ
อืม
เอออันที่ผ่านมามีคนแบบหลายคนชื่นชมซีนที่น้องกิจร้องไห้อ่าเป็นไงบ้างคะพูดถึงซีนนั้นนิดนึง
อ่า ซีนนั้นก็เป็นซีนที่ ถือว่ายากพอสมควรครับอ๋อใช่เพราะกว่าจะได้ซีนนั้นมาผมต้องซื้อแม้กระทั่งน้ำยาหยอดตา
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ต้องเป็นร้อนในด้วยนะ ใช่
อ๋อ กัดร้อนใน
จริงเหรอ
ใช่จริง
เราลงทุนขนาดนั้นเลยเพื่อให้ได้ซีนนี้
ใช่ ที่ร้องอย่างนี้เนี่ยกัดอยู่
อ๋อ
อื้อ
เจ็บมาก
อื้อ
อันนี้แผลหายยังแผลหายยัง
อะไรนะ
แผลหายหรือยัง
ยังไม่หายกัดแรงไปหน่อย
งั้นกันอีกทีไหม
ไม่นะ
อยากดูร้อง
อืม
โอ้
ไห้
อย่าเลยฮะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็แบบโอ้โหบมเป่งนะฮะเออมุมซ้าย
เออพูดก็จะนิดนึง
คือ ใช่พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะเนื่องจากเราเป็นร้อนในอยู่
ก็คือเรียกว่าเราทุ่มทุ่มเทมากเลยสำหรับซีนนี้โดยเฉพาะ
ใช่ฮะ ใช่เหมือนแบบเราบิ้วไม่ได้เราก็กัดแผลให้มันร้องซะเลยเห็นปากแดงๆไม่ใช่แบบเติมลิปมานะครับเป็นเลือดกกอยู่
<laughs>
นะดูหมออะไรนะ น่า น่าจูหออ๋อเป็นอีกเทคนิคนึง
รู้จักรู้จักเอา
เฮ้ยเฮ้ยเทคนิคนี้น่าใช้นะ
ให้น้ำตาไหล เจ็บผังไม่อะไร
เฮ้ย โอ้ยโหเกิดมาผมไม่เคยเจอเทคนิคจุ่มหอม รอบหน้านะต่อไปเราต้องไป
แสดงปั๊บแซวเลยเอ้ยใครใครหั่นหอมแถวนี้อ่า
ไป หั่นรอเลย หั่นรอเลย
เจ็บปากด้วย
หั่นรอเลยเออไม่เจ็บปากด้วยหั่นรอใส่กระมังเลยก่อนเข้าซีนฮึบ ฮึโอ้โหไหล
อันนี้ขออนุญาตจดขออนุญาตจดเอาไว้ใช้ในเรื่องต่อไปฮะ
ไหลรัวๆโอ้โห
ตกลงเราจะเล่นตลกกันแล้ว อ่ะเราเราได้ไปดูไหมว่าแบบเหมือนหลายๆคนเขามีแบบซับน้ำตาให้น้องเอิญอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อใช่มีแฟนข่าวครับใช่ซับน้ำตาให้น้องเอิญ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ อาจจะแบบติดเป็นสีแดงออกมาเพราะซับเลือดน้องเอิญ
โม moment ที่เราเห็นว่าเป็นแฟนแบบว่าเออโอ๋เราขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่ะน่ารักถือว่าเป็น moment ที่แบบน่ารักกันคือก็เหมือนแบบก็แต่ละคนก็เอ็นดูเอิญฮะเนื่องจากก็เป็น feel แบบ ยังไงดีอกหักแล้วก็แบบเหมือนก็รับกับความจริงที่เจอมาอะไรอย่างนี้ก็เลยก็อาจจะต้องปลดปล่อยหน่อยแต่ก็เอิญก็เป็นตัวละครที่เคลียร์ตัวเองทันนะครับถือว่าเคลียร์ตัวเองได้ไวแล้วก็เหมือนแบบ ไงอยู่กับความใช่ให้เกียรติและอยู่กับความเป็นจริงได้อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบปรับตัวอะไรไววันนี้ครับ
ให้เกียรติ
แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดวันเสาร์แบบว่าแฟนๆเอาแบบว่ายาทาแผลปากมาให้ทำยังไง
ไม่ต้องก็ได้นะครับหายน่าจะหายแล้วฮะใช่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับผมบอกตรงว่าดีขึ้นเยอะแล้วเพราะเนื่องจากผมก็เริ่มทายาทุกวันทาก่อนนอนอะไรเนี้ยเมื่อก่อนก็แบบ ติดเหล็กไงก็เลยเจ็บ เหล็กมันไม่เกี่ยวแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มหายดีแล้วครับ ก็อาจจะเป็น ไม่ต้องไม่ต้องเอายามาก็ได้นะครับผมเกรงใจฮะใช่เอามาเป็นแบบมาแค่ตัวแล้วมาดูเอ่อ Final Episode ไปด้วยไปเอ่อไปด้วยความสุขดีกว่า
มาดูกันก็พอ น้องพบดูน้องพบดูแล้วเป็นไงบ้าง ไปดูซีนนี้แล้วเป็นไงบ้างเป็นไงความสามารถ
โอ้ คือ
ของกิจ
ด้วยความที่เราเราอยู่ในฉากเนาะ เรารู้ว่าเบื้องหลังการการทำงานมันมันเป็นยังไง แล้วเราเห็นคือคือเห็นตั้งแต่ trailer แล้วแหละว่าเออเอิญร้องไห้แต่พอเห็นมันฉากจริงมันก็แบบ คือขนาดเราเป็นเพื่อนกันอะฮะเราแบบเอ้ยรู้กันเห็นหลังกองอะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบโอ้โหน้องเอิญ
เออดูแล้วยังรู้สึกแบบ
เหมือนแบบเลี้ยง
เอ้ยอันนี้อัน
สงสาร
เลี้ยงมา
นี้อันนี้อันนี้อันนี้น่าอันนี้น่าจะเซอร์ไพรส์มากกว่าเพราะวันนั้นพี่แกอาจจะ
อ่า
ไม่ได้มา
ไม่
ใช่จะเป็นวันคิว
วันค่ายสองค่าย
จะเป็น จะเป็นคิวที่พี่แกไม่ได้มาใช่
ที่พบไม่ได้อยู่ในซีนที่ถ่ายด้วย
ใช่ ไม่ไม่ได้โอกาสได้เห็นเบื้องหลังใช่ครับผม
อืม
ก็เลยเห็นแล้วก็คือเซอร์ไพรส์ในความสามารถ
คือรู้รู้มาแต่แรกแล้วฮะเพราะกิจเป็นคนที่แสดงเก่งแบบ
อืม
แบบแสดงแสดงความสามารถให้เห็นมาตลอด ก็เลยเชื่ออยู่แล้วว่าถ้ามีฉากร้องไห้กิจจะเอาอยู่หมัดฮะ
ใช่ อืมใช่ครับเนื่องจากตอนเด็กผมโกหกแม่บ่อยฮะมัน มันเลยต้องแบบ
แล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้ตอนนี้โตแล้วตอนนี้โตแล้ว
ทำให้เนียน ใช่
ตอนนี้ก็โตคือไม่โกหก
ก็ หนักกว่าเดิม
<laughs>
<laughs> ถือว่าพัฒนาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กใช่ครับ
อ่าไหนๆมาถึงแบบว่า อี พี สุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราแบบคิดว่าเฮ้ย เรื่องเนี้ยให้อะไรกับเราสองคนบ้าง
อ่าไปถึงในตัว Love Sick ใช่ไหมฮะ
เออเรื่องซีรีส์มีเรื่องอื่น
อ่าก็ก็ใช่แหละ <laughs> ก็เรื่องนี้ก็อาจจะเป็น
อ่ะเรื่องนี้นะลูกอ่ะอะไรก่อน
อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์การทำงานครับที่ตัวผมอาจจะส่วนใหญ่ก็แค่ที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นแค่ละครเวทีที่ทำกับเพื่อนแล้วก็มีรุ่นพี่มาช่วยแต่ครั้งนี้ถือว่าได้มีโอกาสมาแบบออกกองที่เป็นการถ่ายทำที่แบบเออโปรเจกต์ที่มันใหญ่จริงๆอะไรเงี้ยก็เจอแบบพี่พี่ๆที่อยู่ข้างในก็เลยแบบ แต่ละคนก็ต่างคอยช่วยเราคอยบอกเราว่าแบบข้างในเนี่ยควรทำอะไรบ้างทำยังไงบ้างอะไรพวกนี้ครับน่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์ใหม่ๆที่พวกเราได้เจออะไรพวกนี้ครับผม
แต่แต่ความสามารถคุณเยอะเหมือนกันนะพอแบบว่าพอคนรู้จักแล้วเขาก็ไปแบบว่าดูว่าคุณเคยทำอะไรมาบ้างอะไรเขาก็เลยเห็นว่าความสามารถเยอะมากมาย
อ๋อใช่ครับ ตอน ตอนเด็กว่างครับหาอะไรทำไปเรื่อย นะฮะเป็นคนขี้เบื่อ
ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
ตอนนี้ก็ว่างครับ <laughs> ไม่ใช่ตอนนี้ก็ก็พยายามหาอะไรทำเรื่อยๆเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยมัน
เตะบอลเป็นหลัก
มันแปลกๆ <laughs> คำพูด
มาของน้องภพล่ะน้องภพก็คือ เราก็เป็นแบบนักศึกษาเนอะเออมาอะไรเงี้ยน่าจะเรียนหนักด้วยแล้วพอมาเล่นเรื่องนี้เรื่องนี้ให้อะไรกับเราบ้าง
ครับผม ก็ อย่างแรกก็ได้ประสบการณ์ฮะอย่างที่พูดไปประสบการณ์การทำงานบางทีเวลาดูหนังฮะก็จะเกิดข้อสงสัยว่าเอ้ยช็อตนี้มันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ฮะบางทีช็อตหนึ่งเนี่ยคือเราเล่นนักแสดงต้องเล่นแบบสามสี่รอบเพื่อเอาช็อตใกล้ช็อตไกลอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ได้รู้เบื้องหลังได้มิตรภาพดีๆกับทั้งพี่ทีมงานทุกคน
พวกเราห่างจากที่เราเรียนเลยเนอะคนละแบบไอ้นี่เลยคนละศาสตร์เลยถูกไหม
ใช่ครับใช่
การที่เรา
ใช่ฮะจะเป็นศิลปะกับวิทยาศาสตร์ไปเลยฮะก็จะเป็นความความสองขนานเนาะพี่เนาะ ที่มันตรงข้ามกันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ในการปรับตัวฮะได้เรียนรู้ในการจัดการเวลานู่นนี่นั่นหลายๆอย่างฮะ
ติดใจแล้วติดใจยังติดใจไหม
ติดติดใจกับการแสดงฮะก็รู้สึกว่าชอบชอบการแสดงแล้วก็ได้มิตรภาพกับน้องๆทุกคนเลย
ติดใจ อ่ะปีหน้าปีหน้าเราคาดหวังอะไรกันบ้างไหนๆมาถึงณจุดจุดนี้แล้วเป็นหลายๆคนก็รู้จักเรานะ
อ่า
Love Sick อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องคาดหวังอาจจะแบบ ก็แค่ อยากให้ทุกคนแบบเออรู้จักเรามากขึ้นนิดหน่อยหรือเปล่า <laughs> ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเออ มาให้กำลังใจเราเรื่อยๆครับวันนี้ครับอาจจะแบบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ เรื่องการทำงานเอ้ยเรื่องการทำงานเนี่ยพวกเราก็แบบมีโปรเจกต์เรื่อยๆที่ทางค่ายเราเนี่ยก็พยายามพัฒนาต่อไปวันนี้ครับ
อ๋อก็แสดงว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใช่ไหม
อืมใช่ครับผม
เออมีใครอยาก spoil ไหมนะ
โปรเจกต์ก็อาจจะต้องดูกันไปเรื่อยๆครับแต่ว่า
อ่าใช่
เออกำลังพัฒนาพัฒนา
ตกลงกันเออ
ฮะ ก็อาจจะต้องรอดูกันไปครับแล้วก็จะมีการพัฒนา
มีโอกาสมีโอกาสถ้าใครคาดหวังเราหวังได้ไหมแฟนๆหวังได้
ใช่
ใช่
ไหม
อ่ะถ้าคาดหวังพวกเราส่วนใหญ่พวกเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่ครับ
ใช่ครับใช่
คาดหวังนะเออ
อ่า เออเอาเป็นแบบ เออคุณชาวีฮะ
เฮ้ยที่พูดที่พูดกันเมื่อกี้
ใช่น้ำตากามเทพ ใช่เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ปากร่วงเอาละ
คือเราจะไม่เราจะไม่เน้นหล่อเราจะไม่เน้นหล่อ
เอาแต่กินไวน์
อะไรครับ
เราจะไม่เน้นหล่อแล้ว
ใช่
ภาพลักษณ์เราจะเป็นแบบนี้แล้ว
ผมว่าเราเกิดมาในสายวาไรตี้ฮะเราเป็นคนที่พยายาม entertain ให้คนอื่นมีความสุข
เออ
ก็อย่างเช่นตะกี้ครับแบบเออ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 เนี่ยพูดไม่รู้เรื่องผมว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> คือก็จริงๆอาจจะเป็นบทอนาคตส่วนใหญ่ก็ ตัวผมตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ครับก็ ก็ต้องรอดูว่าอนาคตข้างหน้าเราจะมีโอกาสได้รับบทบาทอะไรบ้างอะไรบ้างนี้ครับ
แสดงว่าเราอยากเล่น comedy
comedy ผมว่าอาจจะเป็นสายที่ทุกคนอยากเล่นอยู่แล้วครับเพราะเนื่องจากมันเป็นเอ่อทาง ธีมธีมภาพยนตร์ที่มันเป็นแนวสนุกครับผมว่าการที่ทุกคนได้มาอยู่ในบทบาทเวนี้มันเป็นการที่ทุกคนได้มาร่วม enjoy ด้วยกันมันทำให้แบบ
แล้วโปรเจกต์ใหม่เรา comedy ไหม
ใช่ไหมครับดิเออต้องไปรอติดตามกันดีกว่า ไอ้อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันอ่าผมว่าอยากให้แฟนๆเนี่ยเออโฟกัสเฮ้ยอะไรเนี่ย ร้อนในร้อนใน เออว่าตอนนี้อยากให้แบบแฟนๆเนี่ยโฟกัสกับเอ่อในเรื่อง Love Sick ตอนนี้ดีกว่าเพราะยังไงมันก็จะ
อ่า
อี พีสิบห้าแล้ว
เดี๋ยวแฟนๆก็ถามหรอกเอิ้นพีทล่ะเออ
อะไรนะ ก็นี่ไงก็เลยอยากให้โฟกัสไปรอติดตามกันดีกว่า
อืม
อืม
อ่ะพี่โพกอ่ะ
ก็ความคาดหวังก็ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรเป็นพิเศษนะฮะแต่ว่าก็อยากให้รักน้อยๆแต่รักกันนานๆดีกว่าฮะแล้วก็คอยติดตามพวกเราไปเรื่อยๆทั้งยี่สิบเจ็ดคนเลยฮะก็สัญญาว่าทุกคนจะทำเต็มความสามารถ เสมอฮะ
แสดงว่าจากห้า
ก็
อี พี ก็อาจจะพวกเราก็ยังอยู่ในการทั้งยี่สิบเจ็ดคน
ใช่ครับ ยี่สิบเจ็ดคนก็จะอยู่ด้วยกันครับก็อาจก็
ใช่ครับ
เฮ้ยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ้ย
เออตอบดีๆเรามีไลฟ์
เอ้ย ไอ้คือใน Final Episode ครับก็จะมีทั้งยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบเจ็ดคนนะครับที่ได้มาพบเจอกับที่พบเจอกับแฟนๆครับก็ ในอนาคตอาจจะมีงานเรื่อยๆครับให้กับเออเพื่อนๆพวกผมทั้งหมดนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยก็มาคอย support กับเพื่อนๆทั้งยี่สิบเจ็ดคนด้วยกันครับผม
อ่ะก็เดี๋ยวรอรออ่ะเพลงหน่อยซิเพลง
เพลง
อ่าเพลงของเราเนาะ
อ่าก็ตอนนี้ก็ต้องเป็น อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามเพลงทั้งสี่เพลงของทาง Love Sick นะครับที่ปล่อยมาก็จะเป็นเพลงของรักศาสตร์มุมไกลๆ
จีบอยู่
ขอแค่เป็นจีบอยู่รู้ยังนะครับแล้วก็จะเป็นเพลงแรกของเราก็คือยังเป็นเพลงสั่นก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามไปเรื่อย
แล้วก็ล่าสุดมีอัปเดตมีแรป
เออเมื่อวานนี้คือคุณแรปไม่ไม่ธรรมดาก็
อ่า
ใช่ฮะ
คือตัดกันอยู่ในโซเชียลกันเยอะมากเลยเออเป็นยังไงบ้างคะอันนี้คือแต่งเอง
ใช่ครับผม ก็ ก็แค่อยากหาอะไรแปลกใหม่ครับให้มันสนุกสนุกเฉยๆคิดว่าอะไรที่มันเข้ากับเพลงที่เราร้องผมว่ามันก็อาจจะมี เนื้อหาบางส่วนที่เราสามารถเติมมาเพื่อเพิ่มความ enjoy กับเอ่อคนที่ฟังได้วันนี้ครับ
ลองแรปดูสักท่อนหนึ่งนะผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาอะไรนะ ทางบ้านคอมเมนต์มา
ใช่ฮะ
ผู้ชมผู้ชมทางบ้าน ผู้ชมสามารถคอมเมนต์
เออแต่ว่าเออหลังกล้องไง <laughs> เอออะไรนะฮะ
เออ อ่าผู้ชมทางบ้าน สักท่อนหนึ่งมา
นี่นะฮะ ผมจำไม่ได้นะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะได้ไม่ตกไม่ติดลิขสิทธิ์
คนบ้าอะไร
อ๋อ คนบ้าอะไรดูแล้วคนน่ารักหน้าตามุ้งมิ้งไม่โคตรจะน่าฟัดวาจาถ้อยคำดูดีแล้วว่าชัดน่ารักขนาดนี้อยากให้มาเป็นที่รักคือสถานะเธอคงได้เปลี่ยนไปแต่ถ้าลองหมดชอบเธอคงได้แปลกใจ รักษาที่เขาว่ามาจากวิชาอะไรทฤษฎีที่คุณบอกผมต้องหามาจากไหนอ่า
โอ้ยเก่งอ่ะนี่คือแต่งเองเลย
อะไรนะ ใช่ครับ
เราคือเราตั้งใจแต่งบอกใครหรือว่าเอา inspiration มาจากอะไร
ก็ส่วนถ้า inspiration ก็ต้องน่าจะจากเนื้อเพลงเลยครับเพราะเนื่องจากเราเป็นการเพิ่มเข้ามาในเพลงรักศาสตร์ก็อยากใช้แบบ ความหมายที่เราสื่อไปทางแรปเนี่ยก็อาจจะอยู่ในเครือในเขาเรียกอะไรอยู่ใน
ของจอง
ยังยังยังเกี่ยวพันกันอยู่เออยังเกี่ยวพันกันอยู่
ใช่เกี่ยวพันอยู่ในเพลงเดียวกันครับผมใช่ประมาณนั้นครับ
อ่าฮะ เราเราใช้เวลาเวลาแต่งนานไหมลูก
ขึ้นมา
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ส่วนถ้าถ้าเวลาแต่งส่วนใหญ่มันก็ผมเนื่องจากมันมี
อันนี้ท่อนตรงเนี้ยท่อนท่อนแรป
มันมีแค่ประมาณเออสองบาร์ครับใช่ไหม
สองบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสาม ผมแต่งได้แปดบรรทัดอะ
อ่
<laughs> ผมไม่รู้กี่บาร์โทษทีครับผมไม่ใช่แรปเปอร์
กี่บาท อ๋อเป็นกรโอเคเป็นบาท
<laughs> ใช่ใช่มันจะมีแบบก็วันนั้นครับก็ ส่วนใหญ่ที่นานอาจจะเป็นเรื่องการฝึกครับเพราะเนื่องจากผมก็ไม่ได้คนที่แรปมาก่อนด้วย
อ่าเอาแต่ถือว่าทำได้ดีมาก
ก็ ใช่ก็ แต่งก็ใช้เวลานิดนึง
ถึงถึงวันไหมถึงสี่ชั่วโมงไหมตอนแต่ง
ตอนแต่งก็ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะฟังท่อนหรือโน้ตก็ประมาณสองสามสองชั่วโมงมันนี้ได้ครับแต่ที่นานๆก็อาจจะเป็นเรื่องการฝึกหา flow อะไรประมาณนี้ครับใช่
อ่า
หา rhyme ที่มันแบบเออใกล้ใกล้เคียงกันหาประโยคที่มันสละสลวยในประมาณนี้ครับ
พูดถึงพูดถึงเรามีความสามารถในเรื่องแบบเพลงด้วยอะไรเงี้ยเราคิดแบบอยาก แบบว่าเป็นแบบนักร้องนักร้องอะไรด้วยบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตอน
ปล่อยโซโล่
ตอนนี้
<laughs> ถ้าอนาคตนักนักร้องผมว่าก็ถ้ามีโอกาสได้ ให้เราเข้ามาผมว่าก็พร้อมรับครับเพราะเนื่องจากถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมก็พร้อมจะทำอยู่แล้วถือว่า มันเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เราสามารถทำควบคู่กับการเป็นนักแสดงไปได้
โซโล่เดี่ยวหรือว่าเป็นวง
นี่ ผมว่า ได้ทั้งคู่อะฮะเป็นวงก็สนุก
เอาเราเราอยากเราอยาก
เราอยาก
เออเราอยาก
ผมอยากเป็นแบบจีดากอนอะ คือเขาได้ทั้งคู่ไง get ไหมใช่เขาเหมือนแบบมีทั้งเพลงโซโล่เดี่ยวกับตัวเองแล้วก็มีทั้งวง เคป๊อปที่เขาอยู่ด้วย
ก็คืออยากจะเป็นทั้งแบนด์เป็นทั้งจีดากอนด้วย
ใช่เฟี้ยวๆไป ถือว่าเราสามารถแบบปรับเข้ากับบุคลิกที่ <laughs> อะไร
แล้วถ้าแล้วที่ปีหน้าเราจะได้เห็นนี่คือเป็นเดี่ยวหรือว่าเป็นวง
ไม่ถึงอะไรครับ เอาใหม่สิเดี๋ยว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  เฮ้ยข้างหน้าเฮ้ยตอนนี้ยัง
อาจจะปีหน้าอาจจะต้องรอดูไหม
ใช่ต้องรอดู
รอดูกันยาว
อ่าถูกต้อง ผมไม่รู้ spoil หรอก แล้วผมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็มีโอกาสมีโอกาส
ๆมีโอกาส
ใช่มีโอกาสเพราะทุกคนก็อยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ไม่แน่อนาคตอาจจะมีใช่ครับ
ชวนพี่ภพนะชวนพี่ภพร้องด้วยนะ
อะไรนะครับ
ชวนพี่ภพร้องด้วยนะ
ถ้าพี่เอลลองได้ก็เอามาแน่นอน
จะพยายามฮะจะพยายามพัฒนาไปเรื่อย
เอาไม่ใช่ทุกคนร้องได้อยู่แล้วไงทุกคนสามารถฝึกฝนกันได้
เออ
ใช่เอ็ม
ถ้าเราออกเพลงปุ๊บเราก็เชิญชวนเขามาเล่น เอ็ม วี ด้วย
ได้เลยครับ
ได้ไหมเป็นภพจี
อีเอออะ
ๆเออเออเออ คำถามต่อไปฮะ
นะครับก็นั่นแหละครับทุกอย่างก็มีอะไรให้ติดตามเสมอมานี้ครับผม
อ่ะอยากพูดถึงแฟนๆกับเพื่อนๆหน่อยละกัน
อ่าก็ถ้าพูดถึงแฟนๆก่อนเลยก็ ก็ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยครับที่แบบ คอย ติดตามเราตั้งแต่ยังไงดีก่อนที่ Love Sick จะ on อีกดีกว่าคือก็มีทั้งแฟนๆหน้าใหม่หน้าเก่านะครับแล้วก็แฟนๆที่จากรุ่นที่แล้วก็ยัง ใช่ไหม
ใช่ใช่
การที่แล้วสองพันสิบสี่
สองพันสี่ก็คือรุ่นที่แล้ว
ใช่ใช่
ที่แบบคอยสนับสนุนเราจนถึงวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ แนะนำคำต่างๆผมว่าแฟนๆหลายคนก็คอยแนะนำคอย support เราทุกคนทุกคนอยู่แล้วครับก็แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับไม่ใช่ ยังไงดี อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วย support เพื่อนๆทุกผมทุกคนจริงๆทั้งยี่สิบเจ็ดคนนะครับก็พวกเราก็ยังไงไงดีพวกเราพร้อมทุกคนก็มีความสามารถที่ หลากหลายไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเราทั้งยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยเดินไปด้วยกันมานี้ครับ
เราก็พร้อมจะเดินโตไปด้วยกัน
ใช่ครับผม
ฝาก
ก็ ขอพูดพูดด้วยตัวเองแล้วกันฮะ อีกรอบอาจจะซ้ำกับน้องหน่อย แต่ว่าขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนจริงๆครับ ตั้งแต่คนที่ติดตามซีรีส์ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็มาสนับสนุนพวกเราอีก เออคนที่ช่วยดูแลดูแลสนับสนุนพวกเราตั้งแต่ day one ทั้ง full support ทั้งกำลังใจบน X บน Instagram อะไรพวกนี้ครับ
เมื่อกี้สิบปีที่แล้วคือหลังกล้องนี่สั่นกันเลยทีเดียว
ก็ เออก็ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงความรักจากทุกคนจริงๆฮะก็ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วก็ feedback ใดๆ ก็ทุกคนพร้อมที่จะพัฒนาฮะ ทั้งเออเรา ยี่สิบเจ็ด คนทางค่ายก็อยากให้เติบโตไปด้วยกันครับ
ใช่ฮะ
อยากให้
ติชมได้ครับแต่อย่าติแรงมาก
อืม เดี๋ยวรับไม่ไหว
ใช่เดี๋ยวพวกเราไม่ไหว
ฮะก็ อย่างที่พูดพูดไปฮะ ก็อยากให้รักกันน้อยๆ แต่รักกันนานๆ
ใช
อ่ยู่ด้วยกันไปนานๆ
แต่อย่าน้อยไปนะฮะ
รักแค่ไหนแค่ไหนดีจะรักแค่ไหนดี
รัก
มันวันนี้
น้อยไปหรือเปล่า
ถ้าหัวใจไงเท่ากำปั้นนะ
รักเท่าที่
ใช่วันนี้
โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ
กล้องมา ต่อกล้องนี้เลยลูก โอเคหนึ่งสองสามโอเคค่ะ